ฮัลโหลทุกคนนาริตะมาถึงบ้านคุณย่าทวดแล้วจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วทุกคน มาถึงตอนประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่ม แล้วก็อาบน้ำเตรียมนอน ยังไม่ได้ไปนอนบ้านหลังใหม่นะทุกคนเพราะว่ารอ
เอาเลิกเอาชัยก่อน
ทำ เอาฤกษ์เอาชัย
มานอนกับคุณย่าก่อน
มานอนคุณย่าก่อนนอนเล่นกับคุณย่าก่อนนะจ้าย่าทวดตุตะตะมาติตะตุตะนานาตังคืออยู่ไหนตะจุจะปุ ซาลาเปาซาลาเปาบุญจิน ซาลาเปาซาลาเปาบุญจินจ๊ะซาลาเปาซาลาเปาบุญจินจ๊ะ อาบน้ำแล้วพี่น้อง อาบน้ำเพิ่งเสร็จ
เต้นโชว์เลยค่ะ
ปุ๊บ
แข็งแรงดีจ้ะ
โอ้ แพ้วเพ้าไปดำหน้ามาบนนี้ก่อนจะมามาขึ้นสมพ่อละถึงแดดละไปทางเขาเลยไอ้บอ
ปวดขี้ บ้า
อ้าวตึงตึง ที่เราจังเลยเลยแข็งแรงดีนะจ๊ะ
ทุ่มหนึ่งไปนอนโรงแรมพี่น้อง
ลูกน้องคนไปนอนโรงแรมคนของมาขายของเวลาอยู่นู่นตอนแบบ
เออ
คนดูเยอะนะอยู่นู่นนะมันสว่าง
เออ
คุณยา ป้าปูจ้า นโมตัสสะแม่
น้ำมูสสามวันมันพาจ้า
เมื่อไหร่วันศิล แม่สวัสดีแฟนคลับแน่ เซ่เหรอแฟนคลับเนี่ย เซ่เหรอแฟนคลับเนี่ยจ้า บ๊ายบายเนี่ยยุ่งเมื่อคืนเนี่ย สองแขน สองแขนจ้า สวัสดีแฟนคลับเนี่ยสวัสดีจ้าเนี่ย ทักทายเป็นภาษาคนเนี่ย นาริตะมาหาเราแล้วนะ เออนาริตะแม่ นาริตะ แม่ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ฮะ ตอบเนี่ย ได้ยิน อ่ะ คุณยายคุณย่า ไม่พูดแล้วเพราะว่าดึก เหนื่อยอยู่ หนึ่งต่องต่องตั้งตีไหนตั้ง นอนไงบัดบาดนี่เอา ปัดเอาลูกคืนอีกแล้วเธอ
ย่าสวัสดีค่ะ ย่าสวัสดีค่ะมันก็เจอกัน ดีค่ะ
ทุจ่ายอ่ะก่อนทุจ่าย
ทูจ้าหรือยัง
ก่อน
ทูจ้าหรือยัง
ความน้อมาเอ้ย
คุณย่าหลานชื่ออะไร
ชื่อน้องอิหยัง
สี่หนาแล้ววายสี่หนาแล้ว สี่หนาแล้ว
อิหยังก่อน
สี่หนาแล้วสี่หนาให้ฉันแล้ว
ของแท้ไง
ของแท้สี่หนา
ทูจ้าหรือยังหนึ่งสองสามทูจ้า นาริตามาหาย่าทวดละจ้าย่าทวดละจ้า ดูนะ ดูนะ
เวลานี่จานหน้านี่จานหน้านี่ จานหน้าสวัสดีจ้า อืม อืม
โดดโย เอาโดดแห้งหู
เนี่ยมาเพิ่นเป็นหยังนี่ โดดเองบ่นี่
โดดเอง ดีใจ
โอ
โดดเอง้ ไม่ยก
อันนี้ก็ลุกขึ้นมาปังยางบ่นี่
เพื่อ
โอ้ย เฮ็ดให้งึดหลายอันผู้ป่วยติดเตียงกับเกิดเมื่อวานนี่
มา
อืม
จำไป
ผู้ป่วยติดเตียงกับเกิดเมื่อวานน่ะ <laughs> ลุกขึ้นมาเสย
มา จ้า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 อันนี้ดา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 เอาชิบะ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  ทุกจ่ายังทุกจ่าแบบสวยหวานๆนางสาวไทยค่ะ กำลังงงอยู่หนูอยู่บ้านใคร กำลังงงอยู่หนูอยู่บ้านใคร หนูอยู่บ้านใครตะ หนูอยู่บ้านใครตะคือห่อนเลยปะ
ฮ้อนบ่
ไม่ร้อนหรอกค่ะ ไม่ร้อนหรอกค่ะ คือผู้ใดแม่คือผู้ใดเนี่ย คือผู้ใด คือหลอดบ่ คือหลอดบ่
รอดอีกแล้วบ่
จ๊ะอี คือหลอดบ่หลอดตอดป่อง เหมือนรอดไหมคะ
ถูขึ้นถูขึ้น ถูยาขึ้นก่อนถูยาขึ้นก่อนจ้า
ทุจ้า
ว้ายหายแล้ว <laughs> หายแล้ว บ่ต้องอย่าเฝ้าหายกัน เฮ้ย ห้องใส่ละหายกันแล้วยิก นี่ บ่หาย
ทำไมล่ะ บ่ย่างเลยนะกรีดเลย
ห้องใส่ยายนี่
เอาไม่ดึงไม่ดึงของยาย
เอาเป็นยังไงลูกเอาเป็นยังไงคะคุณย่าเป็นยังไงคะ
ไม่ดึงของยายครับ
คิดถึงย่าไหมคะ คิดถึงย่าไหมคะ
คิดถึงหยังมันสิกินของ
โอ้ยหาวดองดอง
โดดเอ็นนี่บริยองได้ป่ะ
มันสิกินก้อย
ไหนคุณย่านะลูก บ้านคุณย่าสวยๆ5 ทุ่มเธอไม่นอนเหรอคะ
บริอย่างเลยจับโดดเองเลย
น่ะลืมแหละ
ขั้นตานะ
นอนนอนนอน
เป็นไงคะ
พอมีแห้งพอมีแห้ง
คุณย่าตื่นเสย
เอ้ยลุกขึ้นมานั่งเดี๋ยวจักหน่อยเราสิแล่น
อุ้ยเมื่อกี้ว่ารู้มาเมื่อกี้ไหน
อืม บ่เห็นแล้วเนาะไปสิดู
ถ้ากูเห็นเนี่ยกูจะคนลุก <laughs> ลุกขึ้นแบบไวเลย
มื้ออื่นคุณยายทวดกลับมา
เอาคือไห้
บ่กูย้าน
เอามึงไอ้สวยมากบอก มานอนหรือว่ามาไป
แกมานอน แกมานอนคืนหนึ่ง19มื้ออื่นแล้วก็20ขึ้นบ้านแล้วใครสิเมื่อพอกันอยู่
โอ้
นี่ลุยกับมา
นอนผีเมืองไทยอะไรเนี่ยห้อง
เอ้ายายก็นอนนี่ได้
เอแล้วแม่นี่ลุยไหม
อยู่ด้วยกับไปนอนโรงแรมพุ่นละเนาะ
เออ
แต่บ้านยายนอนนี่
เออ
เออ
โอเค
บอกต้องการรู้เรื่องมาแหละนำโดยจำเดียก็จะสุทอน
ตึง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 ตะตะตึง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 
พรุ่งนี้ยายทวดก็จะมาปรากฏการณ์นะเนี่ยปรากฏการณ์เนี่ยยายทวดเดินทางข้ามทวีป แล้วว่าไปไทยเทือนั่นหลายปีแล้ว
โอ้ยเราก็อยากมาเห็นดองเราเนาะอยากมาเห็นเฮือนเห็นซัน
ถ้าหลังจะไปเรายุ่งนั่นมากขนาดแล้วยังถือขากัน
เออคือบ่เอายายนวลมามื้ออื่น
เออน้ำมือจะไปแวะเรายุ่งนั่นมาก
โอเค
จะมีคนจะมีมูเอา
แม่น
อันนี้ว่าออกเลยมันบ่
ให้เพิ่นคุยกันดูพี่ปล่อยให้เขาคุยกัน
รู้เรื่องไหมไอ้ที่พูดอะไรรู้เรื่องไหมคะ
อย่าไอ้ยำๆให้เขาคุยกัน นั่น
คุยรถคุยรถ คุยเลยค่ะ
คุยกัน
คือบ่อย่าง คือบ่อย่างนะ
โอ้ยบ่เห็นหมอซี่หน้าเลยเมื่อ
ปกติให้นะ
ปกติหายแต่เห็นนี่ลุยเห็นชูมือยังหายนี่ลุยหนีไปเลยกลัว
กี้นี่ ก็จันกันเลือดก็ยางแล้วเนาะ
นิดเดียว
ถ้าเป็นแบบลงคลิป3คลิปแล้วมั้ง
อะไร
คลิปที่
อะไร
ไอ้ลงตีเที่ยง ลง 11 โมงเที่ยง
อะไรลูก อะไรตะ อะไรตะ วันนี้หนูจะนอนห้องไหนไปดูซิไปดู หนูไปห้องไหนครับวันนี้ นอนห้องไหนครับวันนี้ นอนห้องนี้แต่ห้องนี้จ้า ไม่เปิดจ้าเดี๋ยวผีสิงจ้า นายแต่นอนบ้านที่คุณพ่อ โตมาใช่ไหมลูก พ่อนายตาไงอยู่นี่ดิ
บ้านเกิด
เกิดไม่ได้เกิดอยู่นี่เกิดอยู่บนชัยวาน โตอยู่นี่
<laughs> จ้า
ต้องบ่ได้เด้ยังนอนบ่ได้เด้
อืม
บ้านเกิดพี่บ้านฟินแลนด์อยู่บ้านชัยวานเด้อบ่ได้อยู่อุดรเพิ่นว่า
จ้า
จ้ากับเมียของเพิ่นเกิดอยู่โรงพยาบาลชัยวานแต่มาตัวอยู่ที่นี่จ้า
แม่น แม่น
ใช่บ้านกับยุโรปก่อนล่ะ
คนละอำเภอไงต้องให้เครดิตอำเภอเพิ่นเพิ่นจะสิยอม
แม่น
บ้านบ่ได้เพิ่นต้องออกอำเภออันนี้
มื้อนี้เธอก็ไปหา
อุ้ยอุ้ย เออ สั่งอาหารอย่าลืมด้วยล่ะ
ไปหาโทรศัพท์ด้วยเนาะ
ถ้ากันนอน ผมเมียนถ้ากันนอนหลับปิดโทรศัพท์อาจจะมาส่งมัน ตู้
ตะเอ๋
ตู้ อยากนอนเลยได้นี่
บ่อั่นบ่รู้จักผิดที่ผิดทางบ่ผู้นี่ไปกรุงเทพก็บ่ให้แม่นบ่ ไปปทุมให้บ่
ไม่ผิดที่มิแต่ผิดใจ
อุ้ย
เอาอุ้มไหมให้ อุ้ม
แล้วไปอันนั้นไปกรุงเทพน่ะไปกรุงเทพ
แล้วอุ้มรู้อุ้มโซ่ด้วยไห้บ่แบบอุ้มโซ่ได้ไห้บ่ อยู่กับป้าปูให้ไหมฮะ
เดี๋ยวถามก่อนให้อุ้มบ่จ้า
โอ้ยอีอย่างนี้รถคือดำเลย
ให้
นอนเลย
เดี๋ยวถามก่อน
ไปกันเลย
ถามก่อนนี่พ่อ
คุยน้ำแนวสักการะคุยน้ำสักการะใช่ดูลูก
ให้อุ้มบ่
อาริกาโตโทเชมัส
ให้ปูอุ้มบ่
พูดภาษาญี่ปุ่นที่เขาตาดิตะ
ให้
อีหลาให้ปูอุ้มบ่
บอกภาษาญี่ปุ่นเขาน่าจะญี่ปุ่น
มาไปถ้าให้อุ้มไม่ได้มือมา เอาหอมแก้ม เอ้ย นี่หยังเนี่ยอ่ะหอมแก้ม
อ่านตอนนี้เร็วๆ
ให้อุ้มอยู่บ่ให้อุ้มนิดนึงบ่ ไม่ให้อุ้มหลายๆบอกมา ให้อุ้มนิดนึง อาจารย์มา อาจารย์มาโอ้ยวุจิแตก
ยิ้มหวาน
หนึ่งตองตั้ม
สาวมากล่อง สาวมากล่อง ไปหาหมามาแล้วไปนอนแล้วหาหมามาแล้ว
กูดได้ละ
อุ้มหลานนี่เงา เงาให้เพิ่นนอนมื้ออื่นอีกเบิ่นมื้อบายบายคุณนายนะ
มีอะไรจะฝากไหมจ๊ะ
เฮ้ยเหมือนเดิมคือเดิมคือเก่าเราถือพวกนี้นี่ลุ่มนี่คือจัดการเนี่ยเด้อ
เออ เออ
แฟนคลับนี่ ใส่ลายไปสีเฮาว่าเฮาจะเอาตะปูจังซั่นจังซี่รถฉันนั่นยางหัวเดือนละเทื่อนี่ฉันสมองมองนี่ไหล
เออ
100 กว่าบาททุกเดือนเลย100 กว่าบาทเปลี่ยนยาง
พักไว้บ่
โอ้ยจ้ะ
บ๊ายบายน่าหลับฝันดีจ้าดำเดียก
บ๊ายบาย